ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่ดูวิดีโออยู่นะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเฟซหรือไม่ก็ทางไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว จี ที เอ ออนไลน์นะครับเซิร์ฟ Black Army ที่เอามาเปิดใหม่นะครับ ก็ map ก็สวยมากนะครับ map หน้าอู่ใหม่นะ ก็แอดมินก็คนใหม่ครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า ผมก็จะเล่นนะ ใครมีอะไรก็มาเคลียร์ได้นะ <laughs> เราเล่นครับ ก็ภาพบรรยากาศในเซิร์ฟก็ ตอนนี้ก็อากาศดีครับ ก็คนก็เยอะเหมือนเดิมนะ สงสัยเขาจะยังไม่ลืม จี ที เอ Black Army นะ ตอนนี้ก็ผมก็ขี่รถเล่นไปมานะครับ เมื่อกี้เขาเจอยิงรถดับเลย ระบบก็ดีมากนะครับ ก็ใครสนใจที่จะมาเล่นก็ อ่า ไอ พี ก็ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ข้างล่าง YouTube นะครับ จะใส่เป็นเนื้อหาเลยนะ ก็ ก็ขอจบการรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่สองต่อนะครับ ก็มายืนทำไมเนี่ยบนรถเนี่ย ลงไป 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 เวนตายเลย ครับก็ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ